เกษียณสำราญสวัสดีค่ะ
สวัสดีพวกเธอพวกเธอที่ว่านี่คือไม่ใช่พวกเธอคนดูอย่างเดียวนะพวกเธอที่ว่าคือคุณหม่าม้าอย่างนี้
อ๋อนี่ไงบอกให้ทักทายสวัสดีค่ะ
คุณหม่าม้าคุณหม่าม้าสวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีนี่ม้าเองนะวันนี้เป็นวันพิเศษของม้าเพราะว่าเรามีผู้ตามใน Facebook เนี่ย1 ล้าน follow ก็ดีใจมากเลยที่ทุกคนตามเกษียณสำราญจนถึงวันนี้นะ
เย้ ถ้าจะให้ดีนะอยากให้
จ้า
YouTube ก็ครบล้านเหมือนกันค่ะ
หุย YouTube ตอนนี้เท่าไหร่หรอ
300,000 กว่าเอง
300,000 กว่าอีกไม่ไกลอีกไม่ไกลอีกแค่
อีกไม่ไกลนะ
700,000 กว่าแค่นั้นเองก็จะครบ1
โอ้
ล้านแล้วจ้ะ
ตะกายไปตะกายไป
ตะกายไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เราสี่คู่แม่ลูกก็เลยคุยกันว่าเราอยากทำแคมเปญดีกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อส่งความรักกลับไปหาพวกคุณบ้างนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยคุณแม่เป็นช่วงโควิดนะ บุคลากรทางแพทย์เนี่ยทำงานหนักมาก บางคนไม่ได้กลับบ้าน ทุกคนต้องอยู่ที่นั่นกินนอนที่นู่นเลยทุกๆอย่างเพราะว่าเขาต้องดูแลเยอะมาก เราก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะครับ ทั้งสี่คู่แม่ลูกนะครับก็เลยเตรียมของตามสไตล์ของตัวเองตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้นะครับ ไม่เหมือนกันเลย เรายังไม่รู้กันด้วยว่าแต่ละคนเตรียมอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อน3 ปีใช่ไหมเนี่ย
3 ปีครับ
ล้านเดียวเหรอ
โอ้โห คนอื่นเขาทำกันเนี่ยนานกว่านี้
ลิซ่าไม่กี่ชั่วโมงเอง12 ล้าน
อย่าบอกว่าแม่ไปซ้อมท่ามาแล้วนะ
แม่ยังเข้าไปกดให้เขาเลย
โอ้ดูได้เหรอก็เดี๋ยวนัดกันสี่แม่เนี่ยพอจบคลิปนี้นะก็ไปซ้อมเต้นแบ็คพิงค์กันให้สาแก่ใจเลย
หาซื้อชฎาก่อนคือเราจะมีกิจกรรมที่ว่าเอาไปทำของแล้วเอาไปทำบุญใช่ไหม
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ
แล้วแต่ว่าใครอยากทำอะไร
อันนี้ก็เป็นความปรารถนาที่ดีจากทางทีมงานด้วยนะครับตอนแรกน้องเป้บอกว่าจะเอาของเนี่ยไปช่วยโควิดแต่ผมก็คิดในใจว่าช่วงโควิดเนี่ยเราช่วยอะไรมากไม่ได้หรอกถ้าจะเอาดีๆนะมึงต้องทำวัคซีน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เราว่าเราทำได้แค่ไหนเราก็ช่วยตรงนั้นที่เราช่วยได้แล้วกันช่วยที่ว่าคือ
เอาที่ เท่าที่ถนัด
ใช่แล้วผมเชื่อว่าสี่แม่เนี่ยมีเปี่ยมฝีมืออยู่แล้วเราก็เอาของดีของอร่อยในบ้านเนี่ยไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์และการเผื่อระหว่างวันเนี่ยเขาจะได้กินแล้วแบบอมยิ้มได้สักนิดนึงก็ยังดีซึ่งแต่ละบ้านเขาทำอะไรบ้างแม่ทราบไปยัง
อย่างพวกเราในวันนี้นะคะจะทำอาหารนะคะทำข้าว100 กล่องนะคะไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเมนูในวันนี้ค่ะที่เราจะทำไปมอบให้นะคะนั่นก็คือเป็นเมนูอะไรจ๊ะ
ไก่ผัดขิงค่ะ
ไก่ผัดขิงอ่ะมันก็ดีต่อสุขภาพนะมันก็มีขิงที่แบบว่าช่วยไล่ลมช่วยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าสมัยก่อนมีแค่ไก่กับขิงแต่ว่าอันนี้เพิ่มเครื่องเข้ามามีส่วนผสมอะไรบ้าง
สมัยก่อนที่มีแค่ไก่กับขิงเนี่ยก็เหมือนกับว่าครอบครัวที่บ้านน่ะก็ไม่ค่อยจะมีตังค์
ค่ะ
คือเมนูแบบของคน
ค่ะ แอบดึงเศร้านิดนึง่
ไม ค่อยมีเงินน่ะก็มีแค่อย่างเงี้ยแต่สมัยนี้มีตังค์แล้วเราก็มีเพิ่มเครื่องมาให้มันหรูหรา
เข้าใจ ค่ะ
วันนี้ม้าเนี่ยจะทำต้มน้ำขิงเพื่อที่จะไปแจกบุคลากรทางแพทย์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยนะนอกจากน้ำขิงแล้วเนี่ยม้ายังจัดของจำเป็นที่กินง่ายๆให้เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางแพทย์ด้วยน้ำขิงก็ไม่ได้มีอะไรสิ่งสำคัญก็คือตัวขิงวันนี้ม้าได้ขิงที่สวยมากเป็นขิงแก่เนี่ยดูสิแง่งใหญ่มากเลยเนี่ย ล้างเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอม
ของเราครับคุณแม่คืออะไรครับ
แม่อยากให้เป็นของแห้งอ่ะ เผื่อบางทีกลางคืนเนี่ยเราหิวขึ้นมาอย่างนี้นะไม่รู้จะทานอะไรก็ไปเปิดดูนู่นนี่นั่นก็ทานได้ไงมันแล้วมันเก็บได้นาน
แล้วก็มีทั้งน้ำดื่ม
มีน้ำดื่มมีนมมีกาแฟมีของขบเคี้ยว
กาแฟมีนม น้ำเต้าหู้
ใส่ถุงไปเป็นแพ็คๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณแม่ตั้งชื่อว่าถุงแพ็คแพ็คอะไรดีครับ
ไอ้ถุงน้ำใจ
ถุงน้ำใจให้เป็นกำลังใจให้กับเขานะเวลาเขาหิวไม่ว่าตอนไหนก็ได้หยิบกินได้เลย
ถูกต้องใช่
คุณแม่ทำอะไรดีครับ
เอาที่ถนัด
เอาที่ถนัดนะ
ทำเค้ก
เค้กอ๋อก็คือเมื่อกี้เรามีไก่ผัดขิงแล้วเรามีน้ำแล้วแล้วก็มีของหวานด้วยแล้วก็มีเซตยังชีพ
ขนมเบเกอรี่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ถูก
ครบถ้วนเหมือนกันนะ4 อย่าง
แต่คุณแม่จะไปให้บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลชลประทาน
ได้ครับก็จะไปให้ที่ไหนก็ได้ว่าทุกโรงพยาบาลก็ขาดหมดแหละเค้กที่จะทำวันนี้เค้กอะไรครับ
ไม่ต้องเชิญก่อน
เดี๋ยวเชิญให้คนนี้ต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
เดี๋ยวเชิญ
เปิดครับธรรมดาไม่ได้โธ่ แฟนแฟนเขาเยอะอยู่แล้วนี่ เชิญเปิดตัวผู้ช่วยส่วนตัวด้วยตัวเองเลยฮะ
ค่ะขอเปิดตัวคุณมิ้มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
โอ้
ค่ะว่าย่อค่ะ
ค่ะ
วายย่อค่ะครูมิมนี่คือเคยเจอกันแล้วในเกษียณสำราญเนี่ย่คือนี้ด้วยความที่เราทำ
ใช คู่บารมี
ใช่ครับด้วยความที่ทำมันเยอะจริงๆเนี่ยคุณแม่ก็เลยต้องเชิญครูมิมมาช่วยด้วยเพราะว่ามันเยอะ
เป็นเกียรติค่ะ ไม่ใช่คือครูมิ้มอะพอรู้ว่าแบบว่าจะทำบุญ
ครับ
ครูมิ้มก็ตอบโดยที่แบบไม่ต้องแบบปฏิเสธหรืออะไรหลีกเลี่ยงอะไรทั้งสิ้นครูมิ้มบอก
เนาะ
say yes ทันที
โทรไปคุณมิมคะจะทำบุญกันไม่ว่างค่ะ นะแล้วก็วันนี้ดีเลยเพราะว่าทำปริมาณค่อนข้างเยอะครับและครูมิมมาเนี่ยเราเห็นฝีไม้ลายมือแล้วว่าคล่องแคล่วเหลือเกิน
มา ใช่ แต่เราทำไปหลายอย่างแล้วนะอยู่ในตู้เย็น
มันก็ต้องทำก่อนบ้างแหละ
เราไม่สามารถที่จะทำได้ตอนเดียวทั้งหมดนะ
เยอะเกินไป
เยอะเกิน
ได้ครับคือแล้วก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมเชื่อว่านอกจากผมนะครับลูกๆทุกคนอีก3บ้านคงสบายเพราะว่าเราคงช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับพี่โค้ดเหรอจะมาต้มน้ำสมุนไพรอ่ะไม่มีทาง พี่โตเหรอพี่โตทำไมจะมาทำอาหารแห้งไม่มีทาง
เราเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ครับ
เราวันนี้เรามีอะไรบ้างเรามี
ขนม
มีเยอะมีขนมมีโจ๊กมีบะหมี่สำเร็จรูปมีน้ำดื่ม
โจ๊กกาแฟบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีถึงกระดาษทิชชู่ด้วย
มีกระดาษทิชชู่
ทุกอย่างใช้ในชีวิตประจำวัน มาแม่ทำตัวหยิบน้ำมา
เราจะให้น้ำแพ็คหนึ่ง
แพ็คเลยให้เป็น
เอาไงแพ็คหนึ่งโอเคเราให้
อย่าน้อยให้ต้องให้เยอะ
แพ็คหนึ่งเลยเหรอครับ
ให้แพ็คหนึ่งเลย
เอาผมนึกว่าจะให้แบบคนนี้2 ขวด3 ขวดอันนี้
อันนี้
เราอันนี้เราตัดไหมหรือว่าเป็นแพ็คเลยครับ
ไม่ใช่ครับตัด
เอาไหนบอก
อันนี้เยอะไปเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เอาไหนบอกว่าให้ต้องให้เยอะ
อันนี้มันเยอะไปขนมอย่าทานเยอะ
โอเคงั้นเรา
ขนมนิดหน่อยพอ
ให้สักอันนี้ให้สัก2 ซอง2 ซอง2 ซองครับแล้วเดี๋ยวมีกาแฟอีกไงคุณแม่
ไม่ใช่ตัดของเขา
ตัดเขาพุ่งเลย
พุ่งออกมาของ
กาแฟ
นม
กาแฟ
กาแฟมา
กาแฟอย่างละ2
อย่างละสอง
ขนมไหมครับ
ขนมด้วยเอามาให้หมดเผื่อมีเด็ก ตัดสิจ้าตัดลูกกรรไกรเขามี ฉันว่าแล้วเห็นไหม ฉันว่าแล้วดีดี
ตามลูกคนอื่นแล้วเขาเรียกว่าความรักที่อยากจะให้ออกไปเดี๋ยวมันล้นกระจายออกมาเลยนะอันนี้อย่างอัน
กรรไกรกรรไกรเขามีอุตส่าห์มาวางให้จับกรรไกรฉันก็กลัวทิ่มมันทิ่มหน้า
รู้เลยว่าเป็นการจัดแพ็คของครั้งแรก
เอางัดที่แตกอีกก็ตัดไปให้หมดเลย
ไม่แตกนี่
เอาคนละสี
คนละสีอย่างละสองครับเราให้ทิชชู่เท่าไหร่ครับคนละสองม้วนไหม
สองม้วนมะ
จากการที่ทีมงาน research มานะครับเขาบอกว่าทิชชู่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเวลาเราจัดแพ็คของยิ่งแพ็คของคล้ายๆถุงยังชีพเนี่ยไปให้กับผู้ป่วยนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยเวลาอยู่โรงพยาบาล
ได้แล้วหนึ่งถุง
นี่คือหนึ่งใช่ไหมครับ
เราจะแพ็คทั้งหมด
เราจะแพ็คหนึ่งถุง
ภายในเวลา1 วัน
อันนี้ให้น้ำด้วยใช่ไหมคุณแม่
ให้กาแฟ
ให้กาแฟเยอะหน่อยเพราะเวลาเขาไปกินกับนมมันจะกลายเป็นลาเต้ครับ
จ้า ไหนต่อลองผูกสิ
เพลิน
ยก
ผูกถุงไม่ค่อยถนัด
ผูกอะไรถนัดจ้า
ผูกหลายอย่างมาเนี่ยมาดูให้ขนมเนี่ยเขาเขียนข้างหลังขนมว่าหมอดูบอกว่าเราจะได้แฟนต่างชาติเอ้ยเขามีให้พูดด้วยอ่ะคุณแม่เป็น B นะครับโตเป็น A หมอดูบอกว่าเราจะได้แฟนต่างชาติ
แม่มองไม่เห็นแม่มองไม่เห็น
อะไรพวกนี้อ่ะ หมอดูบอกว่าเราจะได้แฟนต่างชาติ
ยังไง
เราอยู่ชาตินี้
แฟนชาติหน้าเหรอ
เป็นให้จังหวะให้เล่นเลย
ไม่รู้มองไม่เห็น
ก็จะมี
มีเห็ดหอมค่ะ มีไก่ เห็ดหอมสด แห้งสดได้ทั้งนั้น แล้วก็มีไก่ค่ะเนื้อไก่ก็เป็นสะโพกก็อร่อยหน่อยนะ แล้วก็มีขิงซอย
ซอยไหนจ๊ะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อันนี้ซอยไหน
ทุกซอยเลยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีหอมใหญ่
จ้า
มีกระเทียม
หอมใหญ่ไม่เจอกันนานนะคะหอมใหญ่เลยนะคะคิดถึง
แล้วก็เห็ดหูหนู
ค่ะ
ส่วนผสมของแม่มีแค่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มรสชาตินิดหน่อยแล้วก็ใส่เหล้าจีนสูตรบำรุง
โอเคขั้นตอนวิธีการทำนะคะอย่างแรกนะคะคือจะมาเตรียมไก่นะคะหั่นไก่นะคะแล้วเดี๋ยวก็มาซอยขิงนะคะเตรียมไว้นะคะโอเค
จ้า จ้ามีดที่บ้านนะเนี่ยอันไหนอันใหญ่เนี่ยนี่แม่รับมีดรอพวกเขาอยู่เนี่ย
คำว่ารับมีดรอนมันดูไม่ค่อยดีเลยนะเหมือนแบบว่าจะเตรียมการไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาเลยนะเปลี่ยนหน้าที่กันได้ไหมเดี๋ยวไปหั่นไก่ให้มาปอกขิงเถอะมาสลับกันแล้วกันเนาะ
หั่นกับเปลือกก็ได้ หั่นไก่เนี่ยเลาะไก่ออกเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะหมักบอกวิธีการหมักไก่ก่อน
อ้าวขิงโดนทิ้งอ่ะตอนนี้เราแอบมาหมักไก่กันก่อนดีกว่า
เนาะ หมักไก่นี่ไก่เยอะขนาดนี้เราก็ต้องวิธีการหมักเนี่ยเราจะใส่น้ำมันหอยบางสูตรก็ไม่หมักนะคะแต่อันนี้สูตรแม่ชีก็จะหมักหน่อยให้มันหอมหวานความหอมความหวาน
ฉันดูเป็นลูกมือที่ดีไหมฉันไม่ได้ดูเป็นลูกมือที่ดีเท่านั้นนะฉันดูเป็นลูกชายที่ดีไหม ช่วยแม่ทำอาหารนะหมักไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เทมาเลยเทมาเลยค่ะ
เครื่องเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการผัดกันค่ะ
ก่อนที่ม้าจะต้มน้ำขิงเนี่ยนะมันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะม้าที่ต้มน้ำขิงม้าก็ใช้น้ำกรองนะเพราะว่าขิงเนี่ยบางทีวันนั้นม้าต้มน้ำขิงแล้วก็น้ำกรองอาจจะมีกลิ่นคลอรีนแต่วันนี้ม้าทำทุกอย่างเลยนะความสะอาดเนี่ยสำคัญที่สุดยิ่งในตอนนี้นะตอนนี้ม้าก็กรองน้ำแล้วก็ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่ม้าจะทำนี่วันนี้ม้าก็ได้ที่กรองมามันไม่ต้องเสียเวลาเลยเนี่ยได้นี่กรองแล้วม้าก็ทุบไม่หั่นแล้วเดี๋ยวนี้เชยใช้ตำเอา นี่ สมัยก่อนนี่ม้าใช้อะไรรู้ไหมใช้มีดอะตบเอามันก็กระเด็นหมดตอนนี้ม้าก็ฉลาดขึ้นแล้วนะคือเวลาเราแก่นี่ไม่ใช่แก่เฉยๆแก่ด้วยความเก๋า นี่ไงม้าก็ทุบเนี่ย นี่มันก็จะได้แบบประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ขิงที่ดีนะก็คือขิงแล้วกินแล้วเผ็ดถ้าไม่เผ็ดนี่มันไม่ใช่ขิงนะเนี่ยเอาอย่างน้ำเดือดหรือยัง เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วนะเนี่ย ม้าก็ได้แล้วนะอันนี้มันมีที่กรองพร้อมเลยนี่ม้าใช้ขิงแก่เลยนะแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็เป็นขิงที่แล้วว่ามีเหมาะกับการต้มเลยแล้วม้าก็ต้มน้ำไว้แล้วก็เนี่ยเติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหม เทไปล้นๆเลยเทไปอีก
อันนี้นะคะวิธีทำง่ายมากเลยค่ะคุณแม่เราจะเอาน้ำตาลค่ะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวทรายแดงนะคะแล้วก็เกลือนะคะไข่4ฟองค่ะรวมได้เลย แล้วก็ใส่ลงไปค่ะคุณแม่แล้วก็จากนั้นก็ตีให้สีอ่อนลงค่ะจะใช้เครื่องก็ได้นะคะหรือว่าใช้ตะกร้อก็ได้ค่ะ สุดยอดค่ะคุณแม่หลังจากห่างหายกันไปนานก็คือแรงดีไม่มี
แรงดี
ดีแล้วดีนะ
โซ่หย่อน
จริงเค้กกล้วยหอมมาทำง่าย
ทำง่ายค่ะยิ่งใช้เครื่องตีก็คือแป๊บเดียว
กระพริบตาทีเดียวเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะก็ประมาณสีอ่อนแบบนี้ค่ะจริงๆอ่อนได้กว่านี้แต่ว่าเหนื่อยพักก่อน
ใช่
แล้วก็คุณแม่ใส่น้ำมันค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะ
แทนเนยไง
ใช่ค่ะมันก็จะนุ่มกว่า
อ๋อ น้ำมันพืชเนี่ยเหรอ
ก็เหมือนกัน
จากนั้นก็ใส่กล้วยค่ะคุณแม่ หนูช่วยนะคะ ดู แล้วก็ใส่อันนี้จะมีแป้งเค้กนะคะ
ผงฟู cinnamon แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ
ใส่ไปเลย เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ง่ายไหมคะ
โอ้ยหมูอันเนี้ยแหม
หมู ก็อันนี้ค่ะพวกช็อกโกแลตถั่วแล้วก็เป็นแบบผลไม้อบแห้งเนี่ยจริงๆแล้วอะอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่
ตามฐานะ
ใช่ค่ะตามฐานะของเราเลยว่าจะแยกใส่
ช่วงนี้เราไม่ใส่ได้ไหมฮะ
ฐานะไม่ด
ช่วงนี้เรางดใส่ดีกว่าฮะ
ี
ใส่หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะคุณแม่
อืม
วิเราดูรวยขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็คราวนี้นะคะคุณแม่เราก็จะใส่พิมพ์นะคะเฉลี่ยให้เท่าๆกันจะกะด้วยสายตาหรือว่าจะชั่งก็ได้นะคะ
ใส่เท่าไหร่คะ
ประมาณ 3/4พิมพ์ค่ะ
กี่กรัม อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ต้องชั่งก็ได้เสียเวลา
ใช่กะด้วยสายตาก็ได้ค่ะ
แหมระดับฝีมือ
สุดยอด เดี๋ยวให้พี่ว่านเป็นคนตกแต่งนะคะ
ผมเหรอฮะว้าว
ใช่ค่ะ ดูจากลักษณะพี่ว่านจะมีฝีมือทางด้านศิลปะ
เห็นไหมเห็นไหมก็
พี่ว่านอันนี้เลยค่ะหนึ่งซีกแล้วก็วางโปะหน้าเลยค่ะหนึ่งมุม
ครับ หนึ่งซีก
หนึ่งซีกค่ะแล้ววางไปเลย
วางไปเลยจานประเมินฝีมือศิลปะผมน้อยไป
หงายค่ะพี่ว่าน
นั่นไง
<laughs>
ขอโทษครับ
ดีนะเราเล็งไว้ก่อน
ครูลองทำที่ถูกต้องให้ดูหน่อย
นี่ค่ะพี่ว่านตรงนี้ตรงนี้สวย
นี่นะ
วางปุ๊บสวยปั๊บ
เออ
เนี่ยเหรอถูกแล้วนะ
เออถูก
วางปั๊บสวยปุ๊บถูกต้องค่ะ
โอ้วางปุ๊บปุ๊บ
สวยปั๊บปั๊บ
วางปั๊บปั๊บ
สวยปุ๊บปุ๊บ
พอ หัวจะปวด
35 นาที
ครับ
มาเลยครับ
ฟังก์ชันหนึ่งที่เราไม่เคยใช้กับตู้อบเลยคือนาฬิกา
อืมใช่
โอเค
ซึ่งก็ไม่รู้ทำไม
ไฟบนล่าง 35 นาทีครับ
จริงๆมาทีนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กที่เราทำ ไปแล้ว
แต่นะลูกก็เพิ่งทราบดังนั้นคือเราไม่ได้มีเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตที่จะไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์แค่อย่างเมนูเดียวไม่ใช่มีอีกแล้วฮะเพิ่งรู้
ใช่เรามีหลากหลาย แม่เจอครูมิ้มไงครูมิ้มเก่งไง
พระครูมาแล้วมันจะมาเมนูเดียวไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาด
ให้เต็มกราฟอ่ะลองดู
เพราะครูมานอนนี่อาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
หลังจากที่ม้ารอต้มน้ำขิงอยู่ข้างหลังก็เกือบจะเดือดแล้วนะม้าใส่ในน้ำขิงที่ปริมาณแล้วก็น้ำตาลที่ไม่หวานกันพอดีพอดีเลยนี่ม้าก็จะมากรอกน้ำตาลใส่ นี่เลย คำนวณจากวัยรุ่นแถวนี้แล้วนะจากน้ำตาลแล้วก็ขิงแล้วทุกคนก็บอกว่าขนาดนี้กำลังอร่อยเลยสไตล์วัยรุ่นชอบแล้วก็วัยเกษียณอย่างม้าก็ไม่น่าเกลียดเป็นความหวานก็ไม่น่าเกลียดคือเขาเรียกว่าอะไรความลงตัวที่พอดีน้ำตาลที่ใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำตาลเนี่ยอย่างนี้เลยนะมันจะได้ไม่ไล่รสชาติเนี่ยน้ำตาลต้องใช้น้ำตาลแดงน้ำตาลอ้อยเลยกลิ่นมันจะหอมมากระหว่างที่ม้ารอน้ำขิงเย็นเนี่ยม้าก็จะกรอกไปเรื่อยๆเลย
มาขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ชีเนาะขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรกันจ๊ะ
ใช่ เอาขิงลงไปทอดก่อนค่ะ
โอเคก็คือตั้งน้ำมันแล้วก็เอาขิงลงไปทอดก่อน
จ้าไปผัดให้มันลืมความเป็นขิงก่อน
ลืมความเป็นขิง
ระหว่างที่ก๊อตผัดขิงไปทอดไปนะแม่จะมาเจียวไข่ก่อนนะ
อ๋อเราทำไข่เจียวด้วย
จ้า
อืม
สูตรแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นไข่เจียวที่มันตรงกลางข้นคราวที่แล้วทำเนี่ย
อ๋อ เคยทำไปแล้วป่ะอันเนี้ยไม่เคย
เคยทำในเมนู3อย่าง
อ๋อคล้ายๆไข่ห่อ
สุขภาพ มันจะเป็นคล้ายๆไข่ห่อข้นอ่ะแต่มันข้นหน่อย
ระหว่างนี้เนาะอันนี้นะคะคือขิงที่เราทอดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปผัดปุ๊บอีขิงเนี่ยจะแบบซึมซับน้ำซอสแล้วมันจะกินได้หมดเลยมันจะแบบอร่อยขั้นตอนแรก
ถึงยัง จ้า ขั้นตอนที่จริงเราก็ต้องเจียวเห็ดหอมให้มันหอมก่อนใส่กระเทียม
หัวหอมที่จริงแค่นี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งได้นะก็คือว่าเป็นเห็ดหอมผัดหัวหอมได้อยู่
ผัดให้หอมใหญ่สลดสลาหน่อยนะคะแล้วเราก็ใส่เห็ดหูหนูค่ะ
กระทะดีไม่ตีก็ดังกระทะดังไม่ตังก็ดีไม่ตีก็กระทะก็ ดังก็ตีก็ขอบคุณค่ะ
เอาขิงมาใส่ด้วยเลย
ใส่ขิงได้เหรอ
เออ เคาะมาให้หมดเลย ไก่ผัดขิงแต่ตอนนี้ขิงท่าทางจะน้อยนะ
สุดท้ายใส่ไก่นะจ๊ะ
ก็คือพระเอกคือไก่
พระเอกไม่ใช่ไก่พระเอกคือกูค่ะวันนี้ค่ะ เป็นอาหารรสมือแม่จริงๆนะเธอเป็นแบบที่เรากินกันในครอบครัวเราก็อยากให้แบบคนป่วยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ได้กินอาหารที่อร่อยๆก็จะได้แบบว่ามีแรงในการทำงานมีแรงในการต่อสู้ต่อไป
สาธุ
มีสักกี่แบบกี่เมนูเอามาเลยมาแต่งหน้าอะไรกันมา
ได้ค่ะจัดไปค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ปากกาไปไหน
ไหนถาดอยู่ไหนยังหาถาดไม่เจออย่าเพิ่งใส่ มีอีกไหมมี มีแต่อย่างนี้นะถาดไม้
คุณแม่ทอดไหมคะ
กล่องเยอะเหลือเกิน
โอเคขอบคุณครับนั่นแหละค่ะโอเค นั่นแหละค่ะ ใช่ได้ครับ เผาให้มันขึ้นสีคุณแม่อย่าแกว่งแรงค่ะเดี๋ยวมันบึบ นั่นแหละครับแค่ให้มันขึ้นสี
ข้าวโพดปิ้ง
<laughs> ถ้าเลยมาแขนหนูก็คือหมูหันนะคะคุณแม่
ตายทำไมอ่านใจแม่ออก
สวยงาม
หลังจากที่ม้าต้มน้ำขิงแล้วก็พักร้อนเอาไว้ม้าก็จะมากรอกลงไปเลย กลิ่นหอมของน้ำขิงจังเลย อ้าว พอดีเลยพอดีแล้วก็เอาฝามาปิดอ้าวเป้มาช่วยกันหน่อยมาปิด แล้วก็ทีมงานเขาก็ไปดูข้อมูลนะว่าที่นั่นเขาต้องการอะไรเขาก็ยังต้องการน้ำดื่มแล้วก็พวกอาหารแห้งเนี่ยเขาก็ไปซื้อให้ม้าไว้ม้าก็มีน้ำขิงไปให้กำลังใจบุคลากรทางแพทย์ว่ามาจากรายการเกษียณสำราญแล้วก็มาจากแฟนคลับของ mama ที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นเลยนะแล้วก็ทำบุญร่วมกันระหว่างนี้ม้าก็จะแพ็คเลยนะก็ทำบุญร่วมกันนะจากรายการเกษียณสำราญที่ติดตามม้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยวันนี้เราก็มีจิตใจที่เป็นกุศลร่วมกันก็ม้าก็ทำเผื่อทุกๆคนไว้แล้วก็มีของใช้เล็กๆน้อยๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันบุคลากรการแพทย์จะได้ผ่านโควิดกันไปด้วยกันแล้วก็มาใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนานต่อไป มาแค่นี้พอไหม นี่แล้วก็ใส่น้ำขิงลงไปแล้วก็มีน้ำขิง
ครบไหมครับ
ครบแล้ว
เฮ้ยขาดคุณแม่
ขาดอะไร อ๋อใส่ใจโอ้
คุณแม่ต้องใส่ใจด้วยไหนใส่ใจ
ใส่ใจอย่างแม่ใส่ใจเขาก็ไม่ค่อยไอ้นั่นหรอกคนมีความรักตอนนี้ใส่ใจต้องใส่ใจทุก
เราใส่ใจได้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนรักของเราคนเดียว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อเดี๋ยวนี้เขามีคนรักใหม่ ไม่ออกไหมจะทำอะไรจะหวานไปซะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่มั้งเนาะนี่เป็นอาหารที่สำหรับเด็กๆชอบนะ คนทำงานก็ กินเวลาทำงานนะมีอะไรลงท้องเข้าไปอย่างเงี้ย
มีอะไรอ๋อเนี่ยบะหมี่
ขบเคี้ยวขบเคี้ยวอย่าให้น้อยไง ถ้าให้ต้องให้เยอะเหมือนโตให้ตังค์แม่อย่าให้น้อย เข้ากันนะ
เหมือนให้ความรักคุณแม่
โอ๊ยความรักเดี๋ยวนี้เขาปันใจไปให้คนอื่นแล้ว แน่นอนอย่างนี้ใจเขาก็ต้องให้เราน้อย
เขาถ่ายภาพเดียวไม่ได้อัดเสียงแล้วเก็บอินเสิร์ตอย่างเดียว
เจมันเขี่ยบอลหน้าดูเลยว่ะ
เขี่ยบอลหน้าดูเลยกาแฟใส่ครับกาแฟ มีนม ทิชชู่ครับ
บะหมี่บะหมี่
บะหมี่ยังครับอ๋อ ใส่ไปแล้วข้างล่างเนี่ย
อ้าวใส่ไปแล้วโทษทีโจครับ
น้อยไป
เสร็จแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะนี่ก็คือไก่ผัดขิงกระทะยักษ์ของเรานะคุณแม่แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไข่เจียวเนาะที่คุณแม่ทำไว้หั่นเป็นสี่นะคะเดี๋ยวเอามาใส่กล่องนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเรามีไข่ดาวไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าใครจะชอบใครจะเลือกได้นะคะมาตักใส่กล่องกันค่ะคุณผู้ชม ชิมแล้วเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว
เราทำกับข้าวเราก็ต้องชิมก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ เรียกว่าได้1กล่องต่อ1อิ่ม
และนี่ก็เป็นของที่มาแล้วก็ทีมงานช่วยกันแพ็คแล้วก็วันนี้ก็ต้มน้ำขิงให้เป็นกำลังใจกับบุคลากรทางแพทย์ทุกคนในทีมงานของเกษียณสำราญก็ขอบคุณแฟนๆรายการที่มาถึง1 ล้าน follow แล้วมาก็ขออยากจะอวยพรให้แฟนคลับหรือว่าคนที่ดูรายการเกษียณสำราญเนี่ยนะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีกำลังใจต่อสู้กับโควิดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้เราต้องการกำลังใจกันจริงๆนะ
ตอนนี้แพ็คของเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะฝากทีมงานครับเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเองคุณแม่ช่วยฝากอะไรและเป็นกำลังใจให้หน่อยให้กับบุคลากรทางแพทย์ตอนนี้เขาเหนื่อยมาก
แม่ขอฝากของนิดๆหน่อยๆนะคะให้เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์นะคะ
ขอบคุณมากๆผมรู้ว่า คุณต้องเสียสละเยอะมากเพื่อพวกเราเพื่อดูแลพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะข้าวกล่องนะคะไก่ผัดขิงนะคะไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวนะคะจำนวน100กล่องนะคะเดี๋ยวเราจะฝากให้น้องๆทีมงานเนาะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามนะคะโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะคุณแม่นะคะด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราสองคนแม่ลูกอยากให้ทุกๆคนนะคะได้ทานอาหารสดๆใหม่ๆนะที่พวกเราได้ทำนะคะเป็นอาหารจากใจพวกเรานะคุณแม่นะ
จากพวกเราสองคนค่ะ ค่ะ
เราอาจจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้มากนะคะนอกจากกำลังใจเหล่านี้นะคะทุกๆคนค่ะ
สำหรับทั้ง 4 บ้านที่ทำนะครับก็น่าจะเหมือนครบมื้ออาหารเลยนะหลากหลายนะครับแล้วก็ฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับพวกผมขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับคุณเองก็ดูแลสุขภาพเช่นกันนะนอกจากดูแลคนที่เจ็บป่วยแล้วนะเราจะข้ามพ้นไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
มาถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลชลประทานสวัสดีค่ะ
ครับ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 
มาจากรายการเกษียณสำราญนะคะทั้งหมด12 ชนิดนะคะค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะทีมงานแล้วก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะขอให้
โถผมเป็นเรื่องใหญ่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับคุณวิไล